ได้ไหม
ฮะโอเค
ได้ท่านบอกว่าขอน้องต้นไม้ไปอยู่ด้วยได้ไหม
ว่า ข้อเลยเหรอ
ใช่ครับ ท่านให้ไปเที่ยวให้ไปหาวิชาความรู้ ผมให้น้องไปครับแต่ว่าคงไม่ให้ได้ตลอดครับผม ต้นไม้ต้องของต้นไม้อะ ต้นไม้ไปไหม
ไป
พี่ครับต้องขออภัยที่อยู่บนนี้นะเพราะว่าข้างล่างที่ยืนมันน้อยนะถ้าเราไปยืนข้างล่างมากเกินไปจะ ทำให้ลื่นได้ เราจะไปให้น้องแล้วพี่นะ ได้แล้ว โอเคต้นไม้ อย่าดื้อนะ ไม่เอา
ไปแล้วเหรอ
ได้ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
กราบสวัสดี พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับผมพวกเราสามคนช่อง
พี่แฝดพาไปเรื่อย
แปดพาไปเรื่อยครับผม และวันนี้ทุกคนครับ ต้นไม้ก็เรียกร้องของมามากนะวันนี้วันวันเสาร์พี่ น้องบอกว่าอยากมาเยี่ยมพ่อปู่ ตอนที่ยังไงบอกน้องรู้ทุกอย่างละ
เขาบอกว่า จะขอลงไปเมืองบาดาลได้ไหมจะเข้าไป
เดี๋ยวไปกลับกลับไหว้
กราบไหว้ราชาเมืองบาดาลแล้วก็พ่อปู่ที่เสียไปแล้วก็อย่างน้อยก็ไป หาไปเยี่ยมถึงท่านไม่ได้อยู่แล้วใช่
ไปแสดงความเสียใจใช่ป่ะเพราะว่าน้องก็เคยไปเรียนรู้วิชากับพ่อปู่มา
ใช่
อาทิตย์หนึ่งปะ
ใช่
เสียงอะไรวะ มันเสียงผมได้ยินเสียงมืออะไรสำลัก ไม่รู้หูฝาดหรือเปล่านะ โอเค
ก็จะพาน้องต้นไม้ลงไปในเมืองบาดาลซึ่งน้องอ่ะรู้ข่าวแล้วว่า พ่อปู่นาคาท่าน ไปอย่างสงบ
ล่วงลับไปแล้ว
ด้วยความที่อายุมากอาจจะ
ใช่ปะ
หลุดพ้นจากความทุกข์แล้วก็ได้ทุกคนนะ
อย่างที่บอกครับไม่มีใครหนีพ้นเกิดแก่เจ็บตายมีกันทุกคนนะจะเป็นคนเป็นสัตว์หรือว่าเป็นอะไรสักอย่างก็ ไม่ไม่รอดเหมือนกัน พี่ครับเดี๋ยว ต้นไม้จะเข้าไป กราบไหว้พ่อปู่แล้วก็พระราชาแล้วก็ดูก่อนว่าต้นไม้จะไป ใกล้เมืองบาดาลหรือเปล่าหรือแค่มาตรงจุดที่เราเคยเจอพระราชา แค่นั้นหรือเปล่า อยู่ที่ต้นไม้เหมือนกันเราไม่อยาก บังคับน้องมากเกินไปถ้าน้องกระทำเราก็ให้ทำ แต่ทุกอย่างก็มีกฎเกณฑ์นะต้นไม้นะเข้าใจใช่ป่ะ โอเคทุกคนฝาก พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ทีทุกคนนะแล้วฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด วี สอง ให้ด้วยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดินทางไปหาพระราชาเมืองบาดาลกันทุกคนนะ Let's go ทุกคนนะเล็กก็พยายามหาดูเห็ดนะทุกคนเพราะว่าเราก็อยากเจอเห็ดกลับไปทานนะทุกคน
ตรงนี้เห็ดขึ้นเยอะพี่พี่
วันก่อนเรามาเราเอาไปให้พระราชาเมืองลับแลทุกคนโหดีใจมากพี่ ท่านดูประทับใจมากนะที่เราตั้งใจหาตั้งใจเอามาให้ท่านทาน
วันนี้ยังไม่ได้เลย
วันนี้เราหายไม่เจอทุกคนเป็นเพราะอาจจะหมดหรือเปล่า
ไป
หรืออาจจะยังไม่ขึ้นตรงนี้หรือเปล่า
เดินทางกันต่อต้นไม้ไป
ไปทุกคน เราจะตามหลังพี่เล็กไป ช่วงนี้ก็ถือว่าอากาศก็ดีขึ้นนะทุกคนนะฝนเริ่มน้อยลง ไปแล้วเปล่าหนามนะต้นไม้ระวังหนามนะ
没有，要干干这也足了。
อึ๊บ โอ้ทางนี้ท้องฟ้าเปิดดีนะ เดินไปดูเห็ดกันไปนะคนเพื่อเราเจอสักหมู่สองหมู่อย่างเงี้ยทุกคน ดีใจมากถ้าเจอบอกเลย โอ้งานน้ำสวยเล็ก
แต่มันเลื่อนอย่าเดินนะอันตราย
จริงๆเป็นทางเดินใช่ไหมอะ
ได้
พี่ ไหลเชี่ยวเป็นลำธารน้ำตกไงทุกคนดิ โอ้ อากาศแจ่มใสนะวันนี้ถือว่าโอเคอยู่ไม่มืดครึ้มเกินไป โอ้นี่คนนี้เป็น ทางน้ำไหลมาทุกคนเจอปะ ตรงนี้เลยนะ ผมก็เดินไปนะสายตาก็หามองเห็ดไป ลุ้นเหมือนกันลุ้นให้เจอ พี่ เอฟ ซี หลายคนก็บางคนผมว่าน่าจะไม่รู้จักเห็ดโคนก็มีนะ เพราะว่าเป็นเห็ดที่ขึ้นปีละครั้ง และขึ้นแค่บางพื้นที่ ไม่ได้ขึ้นทุกที่นะทุกคนนะ ถือว่าเป็นเห็ดที่หากินยาก อย่างหนึ่งเลย แล้วก็ ราคาก็เอาเรื่องนะ ว่าให้เห็ดเหรอ ต้นไม้ ให้เห็ดเหรอครับ
ครับ ต้นไม้ อยากอยากลงไปเมืองบาดาลไหมวันเนี้ย ยากครับ
ยากเหรอ ไปไหว้พระปู่เหรอไปกราบไหว้พระปู่เหรอ ทำไมเรียนต้องต้องเรียนอ่ะ ยังไม่ปิดเทอมนะต้นไม้รู้เปล่า เราต้องมาอยู่ตรงที่เราผูกเปครั้งก่อนใช่ไหมเล็ก เพราะว่า ลงไปข้างล่างไม่ได้น้ำมันขึ้นสูงต้นไม้มาอย่างนี้ต้นไม้
น้ำแรงมากเลย
ใช่ป่ะ คนน้ำแรงมากพี่
นี่น้ำนี่เยอะมากเลย
เราได้ลูกแก้วมาไหมอะ ลูกแก้ว
โอ้ดูดิดูน้ำดิพี่
ว้าว มีปริมาณน้ำนี่ทุกคน สูงมาก
ถ้าน้ำนี้ไม่น้ำลงไปได้แล้ว
ตรงนี้ล้นหมดแล้วอ่ะมองไม่เห็นพื้นพื้นพื้นหินละ
เฮ้ยอะไรวะ
นี่ทุกคน
นี่มันมีเสื้อผ้าหรือว่ากระสอบเหรอ
ทดสอบมั้ง
ลอยมานะ
ตรงนี้ล้นหมดทุกคนล้นหมดเลยอะ โอ้โหรอที่คนเดี๋ยวเราจะให้เล็กเอาพยานลูกแก้วพญานาควันที่เดิมเลยนะ
อืม
ไป ไปเตรียมพื้นที่ก่อน ก็จะเอาลูกแก้วพญาพญานาควาง ผูกเปไหมอยากจะไหมอยากนอนพักผ่อนไหมหรือว่าจะนั่งรอข้างล่าง
กลับมา
นั่งรอใช่ไหม น้องต้นไม้บอกจะนั่งรอไป เลยเอาแหวนเอาเอาลูกแก้วอธิษฐานนะ
ระวังเรือนะระวังเรือ
ไปแล้วเนี่ย หมดเยอะเลย แม่ไปกับพี่เล็กข้างๆแต่ว่าไม่เดินนะ ทุกคนสังเกตตรงตอไม้ที่เราเห็นขึ้นมาจากใต้น้ำใช่ไหม
จะจมแล้ว
แทบจะมิดทุกคนนะ ระวังลื่นนะ
โอ้โหน้ำแรงมากตีใส่หน้าเลย
เย็นเลยป่ะ เห็นเปล่า โอ้ยสวยมากเลยทุกคน คนจะลูกแก้วพญานาคไหม โหวิวสวยมากเลยอะ
อากาศเย็นมากเลย
ต้นไม้
ไอ้น้ำอ่ะลมอ่ะมันตีมาฟู่ฟู่ฟู่เลย
ต้นไม้ชอบไหม
ชอบครับ
โอเคเดี๋ยวเราสามคนนั่งรอไปก่อนนะ ผมมาตั้งกล้องไว้แล้วก็จะรอดูว่าทางเมืองบาดาลจะรับรู้ที่เราอธิษฐานไปหรือเปล่าลูกแก้วที่เราให้เขาวางไว้ตรงนั้นเขาจะรับรู้หรือเปล่า โอเคทุกคน อากาศดีมาก บอกเลย ต้นไม้ระวังตกนะต้นไม้
ไม่ได้
ว่า
โทรศัพท์อะไรตรงกระเป๋าไอ้ยาเขาเรียกอ่ะ นี่คันแรกอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอเก็บภาพก่อนมันสวยมากพี่มันสวยงามจริงๆมันสวยเกินต้าน
ผมต้องรอไปก่อนทุกคนนะไม่เร่งไม่รีบ อากาศดีกันน่านั่งนานๆทุกคน ข้างล่างก็น้ำท่วมเลยทุกคนนะไม่สามารถนั่งได้ละ รอไปยาวๆพี่
รอก่อนนะ
เนี่ยแรกตรงเนี้ยที่เราคิดว่าเหมือนพญานาคอะ
อ่า
เถาวัลย์เนี้ย คนเจอไหม
มันม้วนตัวเหมือนมาก
ม้วนตัวเหมือนพญานาคอะทุกคนมันงูใหญ่อะ สวยมากเลยพี่ โอเคเราขอนั่งรอก่อนทุกคนนะค่อยว่ากันว่าจะเอาไงต่อถ้าท่านไม่มาค่อยกลับถ้าท่านมาผมขอถ่ายพี่ เอฟ ซี ดูต่อนะครับผม ไป พี่ๆครับ ตอนนี้น้องต้นไม้ก็รออย่างใจจดใจจ่อน้อง อยากลงไปหาพ่อปู่ซึ่ง ต้องบอกว่าพ่อปู่เนี่ยเคยเป็นอาจารย์เคยเป็นครูที่สอนวิชาความรู้ให้กับน้องนะตอนอยู่เมืองบาดาลหนึ่งอาทิตย์ ทุกคนคือ น้ำตกมันตีเข้ามาคือแรงมากแบบวูบวูบเข้ามาเลยอะ แล้วก็เย็นมากๆเลยทุกคนนะ ต้นไม้
ครับ
วันนี้ถ้าเราไม่เจอ คนเมืองบาดาลก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยววันหน้าค่อยมาใหม่
น้ำเย็นมากเลยอะลงแล้วนะโคตรเย็นเลย
อากาศดีมาก
เฮ้ย ต้นไม้ต้นไม้ชอบลูกสาวพระธิดาไอ้ลูกสาวพระราชา
เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้แอบชอบพระธิดามองบาดาลหรือเปล่า เฮ้ยดีต้นไม้ทิ้งอย่างลงไปมากเลยอ่ะมันเป็นยังไง
อยากจะมีอยากจะลงมาข้างล่างมาก คนแซวๆน้องเล่นนะทุกคนนะเราไม่จริงจังนะแค่แซวเล่นเฉย
มีเขินมีเขิน โอเคทุกคนระหว่างนี้ก็รอนะ รอ พระราชามองบาดาลนะผมจะขึ้นไปข้างบนก่อนผมรู้สึกว่าผมหนาวหนาวอะเย็นแล้วต้นไม้ข้างบนไป
ตรงนี้ครับตรงนี้สบาย
เริ่มเย็นแล้ว โอเคได้แล้วแต่ต้นไม้พี่ก็ข้างบนนะ
แจ็ค น้องต้นไม้แบบไม่ออกมาจากจุดนั้นเลยอะ
ตั้งใจมากพี่ๆครับ
รอมาพักนึงนะ
วันนี้ถ้า น้องตั้งใจจะไปอยู่จริงๆตั้งใจจะขอไปพักผ่อนข้างล่างผมก็อนุญาตนะเพราะว่า น้องจะเหนื่อยกับการเรียน เหนื่อยกับหลายๆอย่างที่ต้องเจอทุกวันนี้ แต่สิ่งหลายอย่างมันถาโถมทุกคนน้องก็ต้องรับหลายอย่าง พ่อแม่ก็ไม่อยู่พ่อเลี้ยงก็เสีย ส่วน พ่อปู่มังนาคาก็ไม่อยู่แล้ว ตอนนี้ที่ยังอยู่คือลุงน้องผี
ที่เคยดูแลเลี้ยงดูน้องมา
ใช่
ที่เคยเป็นอาจารย์น้อง ซึ่งน้องก็ค่อนข้างจะ เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ทุกคนพี่ท่านมาแล้วทุกคน
ไปไปดูไปดูทุกคนผมให้ดูกล้องกล้องหน้าก่อน พระราชามาแล้วทุกคน ไปเดี๋ยวไปดูท่านพ่อมูลคาจะตั้งกล้องไว้ทุกคนนะผมขอกราบท่านหน่อยทุกคนไปพี่
ได้ไหม
ฮะโอเค
ได้ท่านบอกว่าขอน้องต้นไม้ไปอยู่ด้วยได้ไหม
ว่า ข้อเลยเหรอ
ใช่ครับ ท่านให้ไปเที่ยวท่านให้ไปหาวิชาความรู้ ผมให้น้องไปครับแต่ว่าคงไม่ให้ได้ตลอดครับผม ต้นไม้ต้องถามต้นไม้อะ ต้นไม้ไปไหม
พี่ครับต้องขออภัยที่อยู่บนนี้นะเพราะว่าข้างล่างที่ยืนมันน้อยนะถ้าเราไปยืนข้างล่างมากเกินไปจะ ทำให้ลื่นได้
ต้นไม้ ต้นไม้ไปจริงเหรอ ไปอยู่แต่ต้นไม้ไม่เรียนแล้วเหรอ
อยู่ไม่เราคู่เลยทุกคนได้ต้องเถอะ
ผมให้ไปแค่หนึ่งเดือนได้ไหมครับท่าน น้องจะดูต้นไม้มากเลยนะ น้องน้องใส่กำไรด้วยเพราะว่าน้องมีความรัก
ความตั้งใจ ที่จะไปเยี่ยมข้า
รอข้างเราสักครู่นึงเล็ก
ครับท่านจะพูดครับท่าน มา ทำไม ทำไร ต้องใส่ด้วยน้องให้น้องนี้ ทำไมให้น้องแล้วพี่นะ
ได้แล้ว อย่างนี้อย่างนี้ เออ ไปไป เออ เออ
ไปแล้วเล็ก
ไม่ไปแล้วครับท่าน
ใช่ เราจะพามันไปดู
ผมปล่อยเรือน้องนะครับท่าน แล้วก็น้องจะกลับมาเมื่อไหร่เดี๋ยวท่านแจ้งผมมาใช่ป่ะครับ
ได้ ได้ลงการทางของเรา
โอเคต้นไม้ อย่าดื้อนะ ไม่เอา
ไปแล้วเหรอ
ได้ ไม่รู้ว่าคิดผิดหรือคิดถูกวะ
น้องอยากไปอ่ะ ทำไมได้อ่ะ ว่าน้องไปแล้วพี่ ไปกับพระราชาเมืองบาดาล
ท่านบอก ท่านบอกไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวจะดูแลน้องให้แล้วก็ให้ความรู้ให้วิชาความรู้
อืมมันไม่ได้ดิ ไม่เป็นห่วงไงน้องจะดูแลมาตั้งแต่อยู่กับเราแรกๆอ่ะเราต้องเป็นห่วงอยู่แล้วอ่ะ
ท่านบอกว่า เดี๋ยว ถ้ากลับมาส่งจะส่งแก้วผ่านแหวนไอ้ผ่านอันนี้มาแหวนมา
แกอยู่ข้างล่างแล้วขึ้นมาเลย
ผ่านกำไร เราก็เดี๋ยวเราจะท่านไปแล้ว ก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี
โอ้ยพี่ผมยัง ผมไม่อยากจะ ให้ไปเลยพี่แต่ผมแบบไม่อยากขัดขัดคำพูดของพระราชา
ไม่รู้ว่า เมืองบาดาลเขาต้องการต้นไม้เป็นลูกเขยหรือเปล่า
มีพระราชาไหมเหรอพระราชาเป็นคน ซึ่งผมไม่รู้ว่าต้นไม้ก็มีใจหรือเปล่าถึงอยากจะลงไปตั้งนานเนี้ย
ใช่ ตั้งแต่กลับมาก็รู้สึกว่า
ใจเลย
พูดถึงเมืองบาดาลบ่อยมาก
ใจลอยฮะ เมื่อ เอาแล้วต้นไม้จะมีความรักแล้วเพราะน้องก็อายุสิบเจ็ดแล้วมั้งสิบเจ็ดสิบเจ็ดละ สิบแปด เริ่มมีความแบบความโตเป็นผู้ใหญ่อะแล้วมีความรักเข้ามาเกี่ยวข้อง เราทำไงต่อต้นไม้ไปซะแล้ว
รอ รอเดี๋ยวกลับมานะ
ตัวน้องไม่อยากเรียนวะขี้เกียจเรียนวะ
ไม่รู้ว่าเขาเริ่มแบบงงๆแล้วว่าทำไมต้องมาอยากไปเราบังคับไม่ได้ด้วยจะไปอย่างเดียวเลย ไม่เป็นไรเราดู น้องมันแบบเป็นเด็กมีความสามารถเด็กมีเด็กมหัศจรรย์อะยังไงก็เอาตัวรอดได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวทุกคนค่อยว่ากันทุกคนเรื่องนี้นะแต่น้องก็ลองให้น้องได้ตามใจตัวเองถ้าวันหนึ่งถ้าน้องคิด อะไรขึ้นแบบดีได้ขึ้นมาหรือว่า มีความคิดที่ดีกว่านี้ก็คงจะ
แปลกนะ น้องชายผมกลับมาน้องกิตอะต้นไม้ก็กลับแล้วก็ไปแล้วหมายความว่า มันต้องมีใครคนหนึ่งก็ไปอยู่ที่แปลกๆอะ ไปเดินทางกลับไป
คิดมากผมกลัวน้องมันจะไม่สบายอ่ะไม่สบายใจอย่างเงี้ย เพราะเราดูแลน้องแบบใกล้ชิดตลอดไงอยู่กับเรามาตลอดอยู่น้องก็จากไปแบบ ไปอยู่เมืองบาดาลกระทันหันเงี้ยก็ทำใจยากเหมือนกันนะทุกคนนะ รอดูทุกคนเผื่อน้องจะกลับมาหาเราวันหนึ่ง ทุกคน
ไปทุกคน
เราสองคนก็กลับแบบ
ก็
ใจลอยๆทุกคนก็คิดถึงน้องอะ น้องไปอยู่นั่นไม่รู้จะกี่วันยังไงแต่ว่าเล็กบอกว่า
อย่าไปใส่นะลองดูโคชี
ถ้า ให้อยู่ แค่เดือนเดียวเล็ก
อืม
น้องคงจะเบื่อการเรียนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ
ไปเลย
ไปพี่ ผมมาเดินไประบายไปพี่ฟังครับผมแบบไม่สบายใจทุกคนใจหนึ่งก็ดีใจที่น้องอยากจะไปเรียนรู้วิชา แต่ใจหนึ่งก็กลัว น้องจะไม่กลับมา
เลอร์ที่พ่อชอบพ่อชอบกินใช่ป่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเห็ดอะไรเห็ดลินจือ
เห็ดอะไรไม่รู้เป็นโบราณ
เพียบเลยอะ ผมแบบ อยากจะให้น้อง ไปไม่นานอะแต่ไม่รู้น้องจะไปนานแค่ไหนพี่
ท่านบอกว่าท่านจะกลับมาส่งเองไม่ต้องห่วงแล้วก็เอาวิชาความรู้จากท่านไปเลย ไม่รู้ท่านจะให้ไปทดแทนพ่อปู่นาคาหรือเปล่า
หรือจะให้เป็น ลูกเขย
ใช่ไม่เคยเมืองบาดาลหรือเปล่าเราไม่แน่ใจ
หรือเปล่าพี่ผมไม่รู้นะนี่ผม เดาๆไว้แต่ว่าผมก็ เอาตรงคือเป็นห่วงอะ กลัวน้องมารับภาระหนักเหมือนน้องชายผมที่เจอตัวอย่างมาใช่ปะ
เออ
น้องกิตอะ ที่ต้องมาแบกรับภาระของเมืองลับแล ต้องเอาคุณคอยดูแลจัดการหลายๆอย่าง เป็นห่วงน้องมากกลัวเจออย่างนั้น
แต่มันเลี่ยงไม่ได้เรื่องมันจะเกิดขึ้นอ่ะ
ถ้าเป็นสิ่งที่ต้องลิขิตมาแบบนี้ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นทุกคนนะเราไม่สามารถ
ทุกอย่างเขากำหนดมาแล้วไง
หลบหลีกโชคชะตาได้
ทุกอย่างเขากำหนดมาเรียบร้อยแล้วว่าเป็นอย่างนี้
ใช่อาจจะกำหนดมาแบบนี้หรือเปล่าที่ต้องเจอทุกอย่างแบบนี้หรือเปล่า โอ้ยพี่ เป็นห่วงน้องเลยพี่ คิดว่าพี่หลายคนก็คงจะคิดเหมือนเรานะที่แบบว่าไม่อยากให้ไปไม่อยากให้ไปแต่เป็นเป็นน้องกิจอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร ถ้าถึงเวลามันต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆต้องยอมรับความจริงอะไรกัน
อืมนี่คืออะไรวะชงน้ำเหรอ
โอเคทุกคน ขอ ปิดคลิปเดินทางกลับบ้านก่อนนี่คือมาระบายพี่ เอฟ ซี ฟังเฉยๆทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบนะแล้วก็ฝากติดตามพี่แฝดไปเรื่อยๆทุกคนนะ
ขอน้องปลอดภัยนะ
แล้วก็ เราคอยอัปเดตน้องต้นไม้ว่าเป็นไงบ้างทุกคนนะเราจะไม่ปล่อยให้น้องไปอย่างนั้นแน่ๆ โอเคกลับบ้านกันทุกคน